วิสัยทัศน์ของโรงเรียนของเรานะคะ โรงเรียนของเราเน้นการสอนตามแนววิถีพุทธ มุ่งมั่นในการอบรมเลี้ยงดู ส่งเสริมพัฒนาการทุกด้าน ทั้งทางด้านร่างกาย อารมณ์จิตใจ สังคม และสติปัญญาค่ะ เป็นผู้มีคุณธรรม มีจริยธรรม และเห็นคุณค่าในวัฒนธรรมไทยค่ะ แล้วก็เป็นผู้มีสุนทรียภาพ รักการอ่าน และแสวงหาความรู้อยู่เสมอค่ะ
พันธกิจของโรงเรียน หนึ่ง พัฒนาการจัดการศึกษาให้มีคุณภาพสู่ระดับสากล และสอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงของสังคมโลก สอง ส่งเสริมนักเรียนสู่ความเป็นเลิศทางวิชาการ สาม เสริมสร้างและปลูกฝังคุณธรรม และจริยธรรมให้กับนักเรียน ตามแนววิถีพุทธ สาม พัฒนาระบบบริหารการจัดการสถานศึกษาให้มีคุณภาพ สี่ ส่งเสริมบุคลากรในสถานศึกษาให้เป็นบุคคลแห่งการเรียนรู้ ห้า ส่งเสริมการมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษาระหว่างบ้าน วัดโรงเรียน
ค่ะสำหรับเป้าหมายนะคะของโรงเรียนอนุบาลหนูน้อยช่างฝันนะคะ เราก็จะมุ่งเน้นให้เด็กฝึกความอดทน พร้อมทั้งปลูกฝังให้เด็กมีคุณธรรม จริยธรรมค่ะ ตามหลักทางพระพุทธศาสนาค่ะ
แล้วก็
หลักการสอนตามแนววิถีพุทธของเรานะคะ ทุกวันศุกร์นะคะ โรงเรียนของเรานะคะ จะพาเด็กสวดมนต์ไหว้พระค่ะ และนั่งสมาธิค่ะ
ค่ะสำหรับบริบทความเป็นมาของโรงเรียนหนูน้อยช่างฝันนะคะ โรงเรียนหนูน้อยช่างฝันของเรานะคะ จัดตั้งขึ้นเพื่อผลิตเด็กดีมีคุณภาพมีจริยธรรมในการดำเนินงานใช้ชีวิตเกี่ยวกับสังคมอย่างมีความสุขค่ะ แล้วก็โรงเรียนหนูน้อยช่างฝันของเรานะคะ จะมีนโยบายในการพัฒนาศักยภาพของผู้เรียน ศักยภาพของครูผู้สอน แล้วก็จะมีการพัฒนาเกี่ยวกับศักยภาพของสื่อนวัตกรรมการเรียนการสอนค่ะ ค่ะสำหรับ การใช้สื่อนวัตกรรมการเรียนการสอนของเรานะคะ ก็จะ ดัดแปลงมาจาก วิธีการหรือ ทฤษฎีต่างๆเกี่ยวกับ
กลยุทธ์สู่ความสำเร็จของโรงเรียนอนุบาลหนูน้อยช่างฝัน หนึ่ง นำหลักธรรมทางพระพุทธศาสนามาบูรณาการประยุกต์ใช้ในการพัฒนาผู้เรียน สอง พัฒนาคุณภาพผู้เรียนตามหลักสูตรขั้นพื้นฐานและมาตรฐานสากล สาม การปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมในการรักษากฎระเบียบของโรงเรียน สี่ การจัดการเรียนรู้ตามหลักธรรมาภิบาลในการประสานความร่วมมือชุมชนและโรงเรียนค่ะ